ขอบคุณสปอนเซอร์ เว็บไซต์ที่มั่นคงปลอดภัย เปิดมานานกว่า 15 ปี สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวคอบอลทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับพบกับเรื่องราวและความเคลื่อนไหวของโลกฟุตบอลกับผมอีกแล้วครับแอดมิน football story เทพจริง มูรินโญ่เผยชื่อแข้งที่เจ๋งกว่าโรนัลโดและก็เมสซี่ครับโจเซ่ มูรินโญ่ครับกุนซือของท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดเผยชื่อนักเตะที่เขาคิดว่าเหนือกว่าคริสเตียโนโรนัลโดกับลิโอเนลเมสซี่สำนักงานข่าวต่างประเทศครับรายงานวันที่ 27 เมษายนว่าโชเซ่ มูรินโญ่ครับผู้จัดการทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ยกให้โรนัลโดครับอดีตกองหน้าทีมชาติบราซิลคือนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกนะครับเท่าที่เขาเคยเห็นมาเหนือกว่า 2 ดาวเตะแห่งยุคปัจจุบันอย่างลิโอเนลเมสซี่กองหน้าบาร์เซโลนาและคริสเตียโนโรนัลโดดาวยิงของยูเวนตุสโรนัลโดนะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดตลอดกาลของวงการลูกหนังหลังช่วยทีมชาติบราซิลคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2 สมัยแล้วก็คว้าบัลลงดอร์อีก 2 สมัยแต่น่าเสียดายครับที่เขานั้นต้องยุติอาชีพการค้าแข้งไปก่อนเวลาอันเหมาะสมเพราะว่าปัญหาอาการบาดเจ็บที่เข่าอย่างรุนแรงครับมูรินโญ่กล่าวว่าคริสเตียโนโรนัลโดกับลิโอเนลเมสซี่มีอาชีพการค้าแข้งที่ยาวนานกว่าพวกเขานั้นยังเล่นในระดับสูงสุดทุกวันมาตลอด 15 ปีอย่างไรก็ตามถ้าเราพูดถึงกันแบบจริงจังถึงความสามารถและก็ทักษะก็ไม่มีใครที่เทียบกับโรนัลโดบราซิลได้ตอนที่ผมอยู่กับบาร์เซโลนากับบ๊อบบี้ ร็อบสันผมรู้เลยว่าเขาคือนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกเท่าที่ผมเคยเห็นมาในสนามอาการบาดเจ็บได้ทำลายอาชีพที่น่าเหลือเชื่อกว่านี้ของเขาไปแต่ทักษะของเด็กวัย 19 ปีในช่วงเวลานั้นเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อสุดๆมูรินโญ่กล่าวครับ